ครับวันนี้จะมาทำน้ำพริกหนุ่มปลาร้าหมูสับ
มะเขือเทศ เป็น
มีครบหมดทุกอย่างแล้วก็ยังมีมะเขือเทศ อร่อยอร่อยด้วยนะครับ วันนี้นะครับ มีหมดมีทั้งปลาร้า มีทั้งหมูสับมะเขือเทศนะครับ เราจะใส่ให้หมดตอนนี้เราก็เอาหมูสับมาคั่วกันนะครับ คั่วนะครับสำหรับ พริกกับมะเขือเทศกับปลาร้า ในนี้เราก็โขลกพร้อมกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่เครื่องปรุงต่างๆด้วยนะครับ เป็นเกลือเป็นอะไรเราก็ใส่หมดแล้วครับ ช่วงนี้เราก็เอา หมูสับมาผัด พอสุกได้ที่แล้วเราก็จะ เอาน้ำพริกที่เราโขลกมาเรียบร้อยนี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ น้ำพริก ปลาร้าหมูสับมะเขือเทศนะครับ โอ้โห หอมเลยนะครับตัวนี้ หอมสุดๆเลยนะครับ นะครับ เป็นสูตรของเราเลยนะครับนี่นะครับ หอมมากเลยนะครับ สูตรนี้รับรองว่าใครทำนี่โอ้โห อร่อยเลยนะครับ เนี่ยกลิ่นปลาร้าหอมเลยครับ นี่สีสันเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับเนี่ยครับ <laughs> โอ้เป็นกระทะใหญ่ๆเลยนะครับ หนึ่งกระทะนะครับ เดี๋ยวก็จะกินกับนี่ครับ ฟักทองนึ่งนะครับฟักทองนึ่งเราจะมาทานกับ น้ำพริก หมูสับปลาร้ามะเขือเทศนี่แหละครับ ฟักทองก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ยังมีผักอีกหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวจะผักที่เรานึ่งนะครับมีเยอะแยะวันนี้นะครับ มีทั้งมะเขือมืออะไรนะ มะเขือก็มีผักต่างๆก็มีนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้เราดูตรงนี้ก่อนครับ ตรงที่เราทำ คั่วน้ำพริกให้ดูน่าทานนะครับ เติมต้นหอมผักชีลงไปเลยครับ นี่ <laughs> ควันขโมงโฉงเฉงเลยหอมมาแตะที่จมูกเลยนะครับ นี่ครับหอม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 มากๆ <laughs> สุดยอดเลย ครับ โอ้โห เป็นไงบ้างแล้วครับ น้ำลายไหลตามเลยนะครับ เนี่ยครับคนทำเนี่ยน้ำลายไหล โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ทานเต็มที่ ทำเต็มที่ทำเยอะๆทานให้อิ่มๆนะครับ นี่แหละครับ เติมหอมผักชีให้ไปกิน น้ำพริก ปลาร้าหมูสับมะเขือเทศนะครับ นี่เป็นผักที่เรานึ่งแล้วนะครับนี่ครับผัก เตรียมพร้อมมะเขือก็มี กะหล่ำผักกาดโอ้เต็มที่หมดนะครับไปทานด้วยกันนะครับ